สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาสร้างแผนภูมิ อย่างง่ายๆกันนะครับ อันดับแรกนะนักเรียนให้นักเรียนพิมพ์ข้อมูลตามครูไปก่อนนะครับ คือมีช่วงคะแนน มีความถี่ ช่วงคะแนนเริ่มจากศูนย์ถึงสิบ ความถี่ ยี่สิบสอง ช่วงคะแนน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ความถี่เป็น ยี่สิบห้า ช่วงคะแนน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ความถี่เป็น ยี่สิบ ช่วงคะแนน สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ความถี่เป็น สิบ และสุดท้ายช่วงคะแนน สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ความถี่เป็น ยี่สิบสาม นะ จากนั้นเรามาดูนะทำไปพร้อมๆกันนะครับ เลือก ตั้งแต่ เอ หนึ่ง จนถึง บี หก พอเราจะสร้างแผนภูมิ เราเลือกตรงนี้นะครับ แทรกแผนภูมิ แผนภูมิมีให้เลือกหลายแบบ อันนี้นะก็จะเป็นแบบวงกลม แบบวงกลม อันที่สองก็จะเป็นแบบ แผนภูมิแท่ง อันนี้แผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งสามารถปรับได้หลายรูปแบบ สามารถปรับได้หลายรูปแบบ อย่างเช่น เราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้นะนักเรียนดูดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับข้อมูลสรุปตรงนี้นะ ข้อมูลสรุป เปลี่ยนจากรวมตรงนี้นะ เป็นค่าเฉลี่ย เปลี่ยนจากรวมเป็นค่าเฉลี่ย แล้วก็เลือกสลับแถวคอลัมน์ เลือกสลับแถวคอลัมน์ ก็จะได้แผนภูมิออกมาเนาะนักเรียนสามารถเปลี่ยนสีนะตกแต่งให้สวยงาม สมมติถ้านักเรียนอยากเปลี่ยน สีฟ้าให้เป็นสีอื่นก็เลือกตรงช่องสีฟ้าได้เลยนักเรียน เลือกแล้วก็สีเพิ่มเติมตรงนี้นะ สีเพิ่มเติม สมมุติเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู เปลี่ยนเป็นสีชมพู ในส่วนของสีแดง สมมุติถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นสี แดงอ่อนๆแดงระเรื่อนะ สีเหลือง เราจะเปลี่ยนเป็นสี เหลืองอ่อนๆเป็นสีครีม สีเขียว ตรงนี้นะเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนะนักเรียนสามารถคลิก อยากเปลี่ยนแท่งไหนก็เลือกเปลี่ยนได้เลยนะอยากเปลี่ยนแท่งไหนก็เปลี่ยนได้เลย ในส่วนของข้อความก็เช่นเดียวกันนักเรียนอยากเปลี่ยนข้อความตรงไหนนะเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนขนาดนะเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดเราสามารถเปลี่ยนนะรูปแบบข้อความ นะ ฟอนต์ แต่นักเรียนต้องระวังเนาะ ในบางส่วนเนี่ยนะในบางส่วน มันไม่มีฟอนต์ภาษาไทยให้นะเราอาจจะจำเป็นต้อง โหลดเข้ามานะ โหลดเข้ามาเราสามารถเปลี่ยนสี เปลี่ยนสี มันอยากเปลี่ยนตรงไหนสามารถคลิกเปลี่ยนได้เลยนะอยากเปลี่ยนตรงไหนสามารถคลิกเปลี่ยนได้เลยนะนักเรียนสามารถทำ ทำแผนภูมิได้หลายๆแบบนะอันนี้จะเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่นักเรียนจะเลือกทำเท่านั้นเนาะ สมมติว่าเราจะเป็นแผนภูมิวงกลม วิธีการก็แค่เลือกแผนภูมิมาแล้วก็เลือกตั้งค่านะตรงตั้งค่านะเราสามารถสลับเปลี่ยนเป็นวงกลม เป็นแผนภูมิวงกลมหรือไม่อย่างนั้นเราก็เลือกจากรูปแบบที่มีนะมีหลายแบบให้เลือกนะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนลองทดสอบ นะเปลี่ยนสีเปลี่ยนข้อความนะเปลี่ยนสีเปลี่ยนข้อความลองทำดูนะครับ